พี่น้องชาวราศีพิจิกครับในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะมีจุดเปลี่ยน จะมีเหตุการณ์ที่ควรระวังจะมีบรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงที่ต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาค่อยเป็นค่อยไปนะครับในขณะเดียวกัน ปัญหา บางอย่างยังมียังมาและยังต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอะไรบ้าง มาดูกันได้ ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีพิจิกครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีพิจิกในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราจะมาตรวจสอบแนวทางของดวงว่า เริ่มต้นปีใหม่เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีพิจิกคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีพิจิกก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางของการงานการเงินความรัก ปัญหาอุปสรรค และวิธีการแก้ไข มีอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานนะครับเส้นทางการงานจะมีอย่างไรที่น่าสนใจนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือหกไม้เท้านะครับหกไม้เท้าคือการงานที่เริ่มจะดีขึ้น สำหรับคนที่รองานมีโอกาสจะได้เริ่มต้นงาน ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระงานฟรีแลนซ์หลังจาก ฉลองปีใหม่ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานแล้วก็พัฒนาเติบโตไปตามความรู้ความสามารถตามจังหวะวงจรชีวิตที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ใช่ว่าจะพุ่งปรื๊ดอย่างรวดเร็วนะครับต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาต้องระมัดระวังต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่า คิดว่าเราจะได้อะไรอย่างรวดเร็วเหมือนกับที่เราคิดเหมือนกับที่เราต้องการนะครับต้องศึกษาต้องเรียนรู้และอดทนนะครับสิ่งที่ท่านรอคอยจะค่อยๆสมหวังนะครับงานก็จะเข้ามาเริ่มต้นได้สานต่องานได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของการงานนะครับเป็น Star Star คือการเปลี่ยนแปลงที่จะดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการงานเรื่องของการดำเนินชีวิตที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นักในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับ ยังมีโอกาสยังมีจังหวะที่ดีๆในการที่ท่านจะผ่านอุปสรรคค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เริ่มต้นเติบโตได้นะครับนี่เป็นส่วนที่การงานการดำเนินชีวิตที่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามในเรื่องของการงานนะครับเป็นราชา ถ้วยนะครับราชาถ้วยคือเรื่องของการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ยังมีโอกาสดีนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกที่จะได้รับโอกาส ได้บรรยากาศใหม่ๆสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นสร้างแรงจูงใจมีพัฒนาการที่ดีขึ้นสร้างบุญสร้างกุศลพัฒนาตัวเองหาโอกาสและก็ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ มีโอกาสที่จะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองคือเรื่องของ การเงินนะครับเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีพิจิกนะครับเส้นทางการเงินนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นหกเหรียญหกเหรียญคือการเงินที่มีทั้งรายรับ และรายจ่ายนะครับ ในช่วงปีใหม่นะครับท่านอาจจะได้เงินมาตรงนั้นตรงนี้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ แต่ว่าพอมองไปที่รายจ่ายนะครับ รายจ่ายรออยู่เยอะนะครับต้องมีการจัดสรรแบ่งปันตรงนั้นตรงนี้นะครับรวมทั้งเรื่องของการเป็นสะพานการเงินเป็นสะพานของการสร้างบุญกุศลด้วย ก็จะมีส่วนทำให้ อนาคตของท่านนะครับมีเรื่องของอานิสงส์ผลบุญเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับคือมันจะมีปัญหาแต่ว่าท่านจะค่อยๆกระเตื้องขึ้นผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเดินทางท่องเที่ยวฉลองปีใหม่ สร้างบุญสุกุศลด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองในเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินนะครับเป็นราชินี เหรียญนะครับ นี่ยังมีความมั่นคง ยังมีความสมบูรณ์นะครับในเรื่องของการเงินรับเงินผลประกอบการกำไรธุรกิจยังเดินหน้ามาจนถึงจุดที่มีโอกาสรับ บางคนรับโบนัสบางคนรับเงินค่าตอบแทนบางคนมีการขึ้นเงินเดือนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นจะมีความอุดมสมบูรณ์จะมีความมั่นคงในเรื่องของ การเงินนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สาม ในเรื่องของการเงินนะครับมาดูตรงที่หกถ้วยนะครับหกถ้วยคือโอกาส โอกาสของการเงินที่จะได้รับเงินนะครับแก้ไขปัญหาของการเงินได้นะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงโอกาสด้านอื่นๆที่จะเข้ามาในช่วงปีใหม่นะครับแก้ไขปัญหาผ่านพ้นอุปสรรครอคอยโอกาสก็ยังมีแนวโน้มที่จะสมหวังนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่ สาม คือเรื่องของ ความรัก ครอบครัว สำหรับพี่น้องที่เกิดใน ราศีพิจิกนะครับเรามาเริ่มต้นจาก ไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชินีดาบนะครับราชินีดาบคือปัญหาต้องแก้ไขต้องจัดการต้องสะสาง ในช่วงมกราคมนะครับ ใครที่กำลังเจอปัญหาต้องใจเย็นๆอดทนนะครับเพราะว่ารูปแบบของการแก้ไขรูปแบบของการจัดการปัญหาต่างๆนั้นต้องอาศัยเหตุและผลเรียนรู้พัฒนาค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่าใจร้อนนะครับเพราะว่ามีเรื่องต้องคิดต้องทำมากทีเดียวนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองในเรื่องของครอบครัวความรักนะครับมี Tower อยู่ด้วยนะครับนี่คือตัวแปรตัวปัญหานะครับ เหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่จะเข้ามาในวงจรชีวิตในด้านครอบครัวความรักนะครับคือ Tower คือการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นแบบที่เราไม่รู้ตัวนะครับกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกกระทบกระเทือนต่อการครองความรักนะครับ ก็ต้องดูดีๆระมัดระวังป้องกันนะครับและก็ไม่ประมาทอย่าใจร้อนนะครับอาจจะรวมถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่กระทบไปถึงด้านอื่นๆด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามในเรื่องของครอบครัวนะครับมี Devil มาอยู่ด้วยนะครับ Devil คือปัญหาแทรกแซง อาจจะมีคนเข้ามาแทรกแซงมีคนเข้ามาแทรกซ้อนในเรื่องของความรักนะครับ นี่เป็นเรื่องที่ควรระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับแนวทางของครอบครัวความรักนะครับอาจจะยังไม่สมหวังไม่ลงตัวมีปัญหาต้องจัดการต้องแก้ไขและต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็น เรื่อง ของวิธีการแนวทางอุปสรรคนะครับเรื่องที่สี่นะครับแนวทางชีวิตอุปสรรคปัญหามีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเก้าดาบ เก้าดาบคือความเครียดความกังวลความทุกข์นะครับไม่ว่าจะมาจากจุดไหนนะครับบางทีก็อาจจะเป็นเรื่องรอบๆตัวบรรยากาศในการเดินทางการท่องเที่ยวการพบปะกับผู้คนการมีกิจกรรมตรงนั้นตรงนี้ก็จะมีบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ ชวนให้ มีความทุกข์มีความกังวลมีความเครียดนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้นะครับอาจจะเชื่อมโยงมาถึงเรื่อง สุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสิบดาบนี่ก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับเรื่องของเก้าดาบสิบดาบ สิบดาบคือปัญหาสุขภาพ ความเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะต้องมีเหตุการณ์ต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับระมัดระวังปัญหาสุขภาพในช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่ด้วยนะครับก็ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไม่เจอปัญหาไม่เจอเรื่องวุ่นๆก็จะถือว่าเป็นโชคดีปีใหม่นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามในเรื่องของอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับเป็น The Fool นะครับเป็นบรรยากาศของการเดินทางการพักผ่อนกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานนะครับนี่เป็นช่วงเวลาของการเดินทางที่เข้ามา งานก็อาจจะมีงานเข้ามาแทรกเรื่องของงาน จ็อบงานฟรีแลนซ์การเริ่มต้นงานใหม่บางคนย้ายงานบางคนย้ายที่อยู่ที่อาศัยด้วยในช่วง มกราคมนี้นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นบางคนก็จะได้พักผ่อนบ้างหลังจากที่ทำงานเยอะมาตลอดทั้งปีนะครับเป็นช่วงเวลาของการที่จะสร้างกำลังใจให้กับตัวเองมีแรงจูงใจมีพัฒนาการใหม่ๆเข้ามานะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการให้คำพยากรณ์เพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีพิจิกนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับลูกหลานบริวารยังมีส่วนสำคัญ ในวงจรชีวิตของชาวราศีพิจิกนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบของการร่วมมือซึ่งกันและกันความเข้าใจและก็เรื่องของการเงินการทองด้วยนะครับจะมีบรรยากาศที่ดีขึ้นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดอาจจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับในช่วงมกราคมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีพิจิกในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับมีสองเรื่องเด่นๆคือเรื่องของการงาน การงานจะมีการเติบโตมั่นคงขึ้นใครที่รอคอยงานจะมีโอกาสได้รับงานมีความสมหวังสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับเส้นทางของการเงินก็จะเริ่มมีรายรับมีรายได้มีค่าตอบแทนมีเงินเข้ามาตลอดนะครับ มี ความมั่นคงในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะได้รับเงินแบบมีโชคลาภฟลุกๆเข้ามาด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับรายจ่ายยังเยอะอยู่นะครับก็ต้องบริหารการเงินด้วยเพื่อไม่ให้เงินขาดมือเพื่อให้มีโอกาสใหม่ๆเงินต่อเงินก็ได้หรือว่าสร้างบรรยากาศสร้างแรงจูงใจในการจับจ่ายใช้สอยให้เกิดประโยชน์ต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องที่มีปัญหานะครับคือเรื่องของ ความรักนะครับพี่น้องชาวราศีพิจิกความรักไม่ลงตัวไม่สมหวังมีปัญหาต้องแก้ไขมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นรวมทั้งอาจจะมีตัวแปรตัวแทรกเข้ามาด้วยนะครับก็ต้องระวังและก็ใจเย็นๆในการที่จะจัดการปัญหาเรื่องของความรักนะครับส่วนสุขภาพ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักต้องระวังปัญหาสุขภาพนะครับไม่ว่าจะทำกิจกรรมเดินทางพักผ่อนสังสรรค์อะไรก็ตามต้องดูแลสุขภาพรวมทั้งการขับรถการใช้ถนนการเดินทางต้องระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวนะครับและก็ต้องระวังในส่วนนี้นะครับส่วนโอกาสนะครับคือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่จะดีขึ้นเปลี่ยนแปลงบรรยากาศของการทำงานย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับชีวิตมีสองด้านมีทั้งสิ่งที่ควรระวังนะครับและยังมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินและเรื่องของโอกาสต่างๆนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีพิจิกครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องชาวราศีพิจิกมา ครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักแนวทางชีวิตและอุปสรรคต่างๆนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางนะครับในช่วงฉลองปีใหม่เริ่มต้นปีใหม่นะครับก็ขอให้ได้ผ่านพ้นอุปสรรคให้ได้นะครับมีปัญหาอะไรก็ใช้สติปัญญาในการแก้ไขขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสำเร็จผ่านอุปสรรคพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้มีความมั่นคงสมหวังทุกท่านทุกคนร่ำรวยมีเงินใช้กันนะครับสวัสดีครับ